Hunter with a Scalpel เฉือนคมปมอำมหิต ซีรีส์ระทึกขวัญเตรียมสตรีม ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ วันนี้เรามีข่าวดีสำหรับคอซีรีส์แนวอาชญากรรมระทึกขวัญมาฝาก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะซีรีส์เรื่องใหม่สุดเข้มข้น Hunter with a Scalpel เฉือนคมปมอำมหิตกำลังจะมาให้ได้ชมแบบถูกลิขสิทธิ์กันแล้ว โดยมีกำหนดสตรีมในประเทศไทยวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ทาง MonaMAX และที่สำคัญคือมีทั้งแบบซับไทยและพากย์ไทยให้เลือกชมกันด้วยนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ได้นักแสดงมากฝีมืออย่างพักจูฮยอน พักยองอู และกังหุนมาร่วมแสดงนำ เมื่อแพทย์นิติเวชสาวต้องตามล่าฆาตกรต่อเนื่องที่อาจเป็นพ่อของเธอ เพื่อนๆ คนไหนกำลังรอคอยซีรีส์เรื่องนี้อยู่บ้าง หรือใครเป็นแฟนคลับของนักแสดงคนไหน มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Seoul Scene พร้อมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารซีรีส์เกาหลีสุดเข้มข้น